โคตรจะดกท่านผู้ชม สุดจัดหมากค้อเฮาอะ วันนี้ก็พาเด็กๆเนาะท่านผู้ชม มา เบิ่งน้ำหน้าเลย เห็นหมากค้อเลยคิดยากนะ อืมหืม อืมอร่อยไหม นะ สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ กราบสวัสดีท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็อยู่ช่องตักท่าแขกเนาะ วันนี้ก็ อยู่ให้อยู่หน้ากับทีมงานแล้วเนาะ อ่าวันนี้ ท่านผู้ชม โอ้มาคอยั่วๆเลยนะท่านผู้ชมนะ มามานั่งคักๆก่อน
อู้อุ่นติน
มา จัดเลยท่านผู้ชมนี่เอามาเป็นต้นเลย ท่านผู้ชม ลอยเลยนะหมกคอนะ มีมะขามมากับพัสแงงนะท่านผู้ชม อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะท่านผู้ชมเนาะ ช่องให้เด้อ <coughs> โอ้เหือแซ่บแล้วท่านผู้ชม มันก็แบบ อยู่ท้องไห้ท้องนาท่านผู้ชม เอาจะมาคอลอยท่านผู้ชม จัด
ยับไป
ลอยไหม เว้ยหมักลำไยเลยผู้ชมเลย หมักคอท่านผู้ชม นี่ ยังเยอะท่านผู้ชมเอามาจะกกไม่มากเลยเนาะ ไม่ไม่เลยท่านผู้ชม โอ้ความ อืม นะ นั่งหมกคักท่านผู้ชม มาบัดนี่ ลอยเลยนะท่านผู้ชม เขียบบะเดะยั่วยั่วท่านผู้ชมมาขอ ฮะผักสะแงงนะผู้ชม คุยกับมะขาม หักไปนี่เลย บวงสดเลยท่านผู้ชมว่าอะไรเรื่อง เอาเก็บมาจากทุ่งนาข้างหลังเขานะ อืมให้ออก โคตรจะดกท่านผู้ชม สุดจัดคอเขา วันนี้ก็พาเด็กๆเนาะท่านผู้ชม มา เบิ่งน้ำหน้าเลย เห็นมะกอเลยคิดยากนะ อืมหืม อืมอร่อยไหม
นับไปนะ
เราจะไปเฮ็ดเพชรท่านผู้ชม เป็นเพชรยันเด็กเขากินบ้า
หัวเข่าก็อยากนะ
ท่านผู้ชมผักสะแงงน้ำ เราใส่เป็นในนี่เลยหมูมีปอกกาเนี่ย อือหือ นี่ไง อืม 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 หมาเหี่ยว จัดเลยท่านผู้ชมเหือจะซัดออก ยกโป้ท่านผู้ชมมึงเนาะ มาท่านผู้ชมมันสุดยอดอ่ะ โคตรดกท่านผู้ชมมาขอปีนี้
อ่ะมันคือเงี้ย
อ๋อ นี่อย่างไรมันจังลงไปเนาะ อ่าสแงงตัวลงท่านผู้ชม ก็อย่าลืมฝากกดติดตามไปเด้อท่านผู้ชม ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจในเด้อส่องตักท่าแขก ไหว บางคนจะบกลืนท่านผู้ชม เฮาแบบ สไตล์กลืนแล้วนะกินมะขอบ่กลืนแล้วมันบ่อิ่มนะโอ้โหเจียวจนพงท่านผู้ชม โคตรตึงว่ะ ท่านผู้ชม ยั่วๆเลยยั่วๆเลย
ฮะเบิดอ่ะ เอามาให้นะ
ทำยังเป็นงาเอา เอาถือโซ่ท่านผู้ชมได้ตัวเออเอา ทั้งโซ่ทั้งปิดกินเออ อืมแบบนั้นแหละมันจังห่ม ท่านผู้ชม มันมันกระซุกเลยท่านผู้ชมอ่อนอ่อนหวาน คุณยอดท่านผู้ชมนี่คือแบบอยู่ต้นใหม่ๆนะ ตามลงอีกตามลงอีกตามลงอีกเออ อันเนี้ย บังไม่หมดเหวง เบิร์ดยังอึดท่านผู้ชม เอาสต็อกมา งานน้อยมาเลยวะ มาแรงงานห้องน้ำกันท่านผู้ชม อืมเมื่อ ในมันก็จวดได้ท่านผู้ชม บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นาท่านผู้ชม สุดจัดท่านผู้ชม เบิร์ดท่านผู้ชมป่าปัจจุบัน อืม ครับผมให้เหลือ อืมโอ้ยังมากนึง คงเบิดคักเบิดแน่แล้วท่านผู้ชม สุดยอดกินอยู่ท่งนาท่านผู้ชม มันออกสไตล์แบบหวานๆเลยนะมาขอฮะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้สำนี้ท่านผู้ชมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ทั้งช่อง YouTube ตัก ท่าแขกเนี่ยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจสร้างคลิปต่อๆไป บ๊ายบายจบกันทำนี้ บาย
อืมแซ่บว่า